สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสะเทือนวงการสงฆ์ภายหลังผู้สื่อข่าว TOPNEWS รายงานว่านายประวิทย์ ปะนะตัง ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสภ.นาบ่อคำ กำนันและผู้ใหญ่บ้านเข้าตรวจสอบวัดปางขนุน ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร หลังได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า พระครูอาภัสวชิรานันท์เจ้าคณะตำบลนาบ่อคำเขตสามและพระอีกจำนวนหนึ่ง ตั้งวงดื่มสุราอยู่ภายในกุฏิเจ้าอาวาส เมื่อไปถึงไม่พบการดื่มสุรา พบเพียงสำรับกับข้าววางอยู่บนพื้น และมีกลิ่นสุราคละคลุ้งภายในกุฏิ จากการสอบถามพระครูอาภัสวชิรานันท์ ซึ่งอยู่ในอาการคล้ายคนเมาสุราให้การว่า ฉันข้าวเย็นกันเท่านั้น แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อ จึงสอบถามอย่างละเอียด สุดท้ายพระครูอาภัสวชิรานันท์ยอมรับว่าดื่มสุราจริง โดยอ้างว่าโยมนำเหล้าขาวมาถวายเพื่อให้เหล้าไปถึงญาติผู้ล่วงลับ ตนจึงนำมาดื่มเพื่อจะได้ส่งให้ถึงคนตาย โดยมีเจ้าอาวาสในเขตตำบลเดียวกันอีกสองรูปร่วมดื่มแต่แยกย้ายกันไปแล้ว จากนั้นปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงจังหวัดกำแพงเพชรจึงเข้าตรวจสอบวัดเนินสว่าง ตั้งอยู่หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลนาบ่อคำ แต่กลับพบพระกฤษณะสันตมโน เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ลานศิลา ตั้งอยู่หมู่ที่ ยี่สิบห้า ตำบลนาบ่อคำกำลังจะขับรถยนต์ออกจากวัดจึงขอเข้าตรวจค้น พบสุราในขวดน้ำเปล่าอยู่หลังเบาะรถยนต์ จากการสอบถามพระกฤษณะรับสารภาพว่าเป็นเหล้าขาวและเพิ่งดื่มมาเพราะเครียดเรื่องการทอดผ้าป่าของวัด ปลัดอาวุโสอำเภอเมืองกำแพงเพชรจึงเคาะประตูกุฏิเรียกพระฉันทมโน เจ้าอาวาสวัดเนินสว่างก่อนที่พระฉันทมโนซึ่งมีลักษณะคล้ายคนเมาหนักจะเปิดประตู ก่อนยอมรับว่าตั้งวงดื่มสุรากันที่วัดปางขนุนจริง เพราะเห็นว่าพระกฤษณะมีอาการเครียดจึงดื่มเป็นเพื่อนหลังพระทั้งสามรูปยอมรับว่าตั้งวงดื่มสุราจริง ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงจังหวัดกำแพงเพชรจึงนิมนต์พระทั้งหมดไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเพื่อความชัดเจนอีกครั้ง ปรากฏว่าพระทั้งสามรูปมีปริมาณแอลกอฮอล์สูง จึงนำพระทั้งสามรูปไปให้เจ้าคณะอำเภอเมืองกำแพงเพชร และพระวิญญาธิการสอบสวนพระวินัย โดยทั้งหมดอยากขอโอกาสปรับปรุงตัวเพราะโทษทางวินัยสงฆ์เป็นปาจิตตีย์ซึ่งเป็นโทษเบา แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านและญาติโยมไม่ยินยอมเนื่องจากพระทั้งสามรูปมักแอบดื่มสุราเป็นประจำ เมื่อการต่อรองไม่เป็นผล พระทั้งสามรูปจึงยอมลาสิกขาในที่สุด
เดี๋ยวผมจะเอาไปเป่า
เขาบอกก็เจออีกนั่นแหละ
เออ
อ้าว
ก็ดื่มมาสิถ้าจับว่าดื่ม
ว่าใช่ตอนช่วง หัวข้ามมามีก่อนกินข้าว
แล้วแล้วแล้วเป็นพระดื่มได้เหรอ
คือโยมถ้าพูดถึงตามหลักแล้วมันก็คือปฏิทินกัน
เอางี้ เดี๋ยวผมขอเชิญหลวงพ่อขึ้นรถกับผม
แต่ ไอไอฉันเย็นเนี่ยยังผมยังอนุโลมแต่ว่า
แต่ชายเย็นไม่มีจริง
ครับผมอนุโลม
เดี๋ยวผมเอากระเป๋าเป่าเจอใช่ไหมกระเป๋า
เจอ
แต่แต่ดื่มเนี่ยผมไม่โอเคแล้ว แสดงว่าวันนี้มีดื่มใช่ไหมครับ
แล้วหลวงพ่อดื่มกี่โมงวันนี้ดื่มกี่โมง
ดื่มดื่มตลก
อ่าอาจารย์ได้ดื่มดื่มสุรามาด้วยไหมครับ
อาจารย์ดื่มไหมเอาตรง
เอาบอกของเดิม
อ่าโอเค
ๆโอเคฮะอาจารย์เดี๋ยวไปห่มจีวร
อาจารย์
ดื่มเนาะไปดื่มที่วัดบางขนุนเนาะ
พระอาจารย์พระอาจารย์ไปดื่ม พระอาจารย์ไปดื่มที่วัดบางขนุนมาถูกต้องหรือไม่
อ่า
ครับ
ไปมาเมื่อไหร่ครับ
ฮะ
ไปมาเมื่อไหร่
ก็มาดื่มเมื่อกันเมื่อกี้นี่แหละ
มันตะมันตะกี้นะอ่า
ฉันก็เพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย
เพราะ ถ้าเสรีนี่เขาเครียด
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อครับครับ
ก็เลยไปตั้งวงกัน
เอ้ยไม่ตั้งวงนะ
ก็เลยต้องดื่มกันหน่อยหนึ่ง
นั่งดื่มกันเฉย
นั่ง
ไม่ตั้งวงจริง
ไม่ไม่ตั้งวงนะต่างคน
ไม่ต้องไม่ได้ตั้ง
ต่างคนต่างดื่มกัน
เออฉันก็มีฉันก็คลายเครียดฉันนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ๆอืม
โอเคโอเค